การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนถ้าเขาจะรักป้าฟิลเตอร์หลุดเขาก็รัก มีหลายคนที่หายไปนานแล้วกลับมาดู แนวยูริ แนววายซีรีส์ยาว ย้ายไปอยู่ที่ช่องแยก Lovely Sakura Grow Up อายุไม่ถึง สิบสาม ปีก็ตามไปได้ถ้าผู้ปกครองไม่ซีเรียสค่ะ โพสต์ในแฟนเพจของพี่เนี่ย เอ ไอ จะดันให้ก็ต่อเมื่อพวกเราไปทำให้การเข้าถึงเยอะก่อนเบื้องต้นนะคะ ดังนั้นใครอยาก support แวะไปเลื่อน feed หรือติดตามได้ ส่วนแนวทั่วไปวันนี้ฮิวสำหรับน้องๆที่เหนื่อยล้าจากการสอบมาเป็นแนวตลกเฮฮาแนวคุณป้าข้างบ้านค่ะ โห พี่นานาคะ เดรสแนวโลลิต้าตัวเนี้ยดูท่าจะแพงมาก ไม่น่าเสียเงินซื้อมาให้หญิงเลย ก็แค่งานเลี้ยงบริษัทเองค่ะ ยายหญิง ก็พี่เห็นว่ามันเหมาะกับเรา จริงไหมจ๊ะ แมงเม่า
จริงค่ะคุณแม่ เหมาะกับคุณน้าหนูที่สุด หืม ต้องเผือก ซื้อเดทตัวใหม่มางั้นเหรอ
เนี่ยคือป้านิด เป็นพี่สาวของสองคนนี้ค่ะ ไม่ใช่มนุษย์ป้าข้างบ้านธรรมดา แต่ดูหล่อนสิ คงจะสอดรู้สอดเห็นบ่อย ตาก็เลยเป็นแบบเนี้ย
แม่ทำยังไงดี สวยจริงๆ ถึงฉันจะหมดวัยใส่แล้ว แต่หัวใจฉันก็ยังเฟี้ยวอยู่นะ ต้องหาวิธีเอามาจนได้ เอามาทำคอนเทนต์
และในคืนนั้น ป้านิดก็สวมวิญญาณตีนแมว เข้ามาในห้องนอนของหญิงอย่างแผ่วเบา เป้าหมายของหล่อนก็คือชุดเดรสแนวโลลิต้าสีม่วง
<laughs> เสียใจด้วยนะจ๊ะ น้องรัก ชุดเนี้ยพี่ขอ พี่เคลมไปก่อนละ
หญิงตื่นเช้าขึ้นมาเพื่อเตรียมตัวจะไปทำงานแต่ ชะชุดเดรสหายไปได้ยังไง ก็เมื่อคืนเรายังเห็นอยู่เลยนี่ อะไรนะจ๊ะ หญิง ชุดเดรสที่พี่ซื้อให้หายไปไร้ร่องรอยเลยอย่างนั้นเหรอ ค่ะ ขอโทษนะคะพี่นานา หญิงนอนหลับเพลินไปหน่อย
คุณน้าไม่ได้ผิดอะไร ไม่ต้องขอโทษหรอกค่ะ
จริงด้วย หญิงไม่ได้ผิดนะจ๊ะ คนที่ผิดคือคนที่เข้ามาขโมย
นานา ผมไม่ได้ปากปำแต่ผมว่าผมเดาออกนะ ว่าพี่สาวคุณคงจะย่องเบาเข้ามาตามเคย
ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงก็ช่างมันเถอะค่ะ ถึงไปตามพี่นิดเขาก็คงปฏิเสธอยู่ดี ถ้าเขาอยากได้ก็ไม่เป็นไร เนี่ย เราก็ใจดีซะแบบนี้ เขาถึงได้ย่องมาหยิบนู่นหยิบนี่ตามอำเภอใจอยู่เรื่อย
โอ้โห แม่ มันสวยจริงๆ โชคดีนะเนี่ย ที่รูปร่างเรายังใส่ได้อยู่น่ะ ต่อไปก็ผม ถ้าผมดี หน้าตาก็จะดีตาม คนใส่ฟิลเตอร์แล้วสวยก็คือคนสวยจ้า ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว ได้สวยแถมได้อำพรางหน้าตาจากคนบ้านนู้นด้วย
ใช่แล้วค่ะ ตลอดมาป้านิดใช้วิธีนี้แหละ ถึงได้ขโมยชุดมาลงคอนเทนต์ได้ หล่อนปฏิเสธว่านั่นไม่ใช่หล่อนยังไงล่ะ และนี่คือสิ่งที่เห็นในโซเชียล แล้วส่วนเนี่ยก็คือความเป็นจริง
ยอดไปเลย หนุ่มๆ มากดติดตามเราเพิ่มแล้ว เอ้า น้องหญิง ไหนบอกว่าจะใส่สีม่วง ทำไมใส่ชุดแบบนี้มาล่ะจ๊ะ
อ๋อ พอดีว่าเกิดอุบัติเหตุกับชุดนั้นนิดหน่อยนะคะ แต่ชุดนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ หญิงโอเค เอะแต่บังเอิญจังเลยนะจ๊ะ เพราะว่าสาวที่เป็นดาว ติ๊กต็อก อยู่ในตอนนี้เขาก็ใส่เดรสสีม่วงแนวโลลิต้าเหมือนกัน น้องหญิงลองดูสิ เอ๋ อีกแล้วงั้นเหรอคะ อันที่จริงไอเราก็พอส่องๆเขาอยู่บ้าง แต่ว่าคงจะแค่บังเอิญละมั้ง ดูยังไงก็ไม่ใช่พี่นิดนี่นา
โห คนนี้นี่เอง ผมก็ติดตามเขานะ
อย่างนายเหรอจะพลาด ชอบคนสวยๆนี่ หืม พี่นิดยังไม่นอนอีกเหรอเนี่ย เปิดเพลงเสียงดังลั่นเลย
เอ๊ะไม่เอาไม่เอา เต้นแบบนี้จะแรงไปหรือเปล่า เดี๋ยวฟิลเตอร์หลุดละหายนะเลย อืม ทำยังไงดีนะ งั้นเราก็เต้นแบบเบาๆ น่ารักน่ารักมุ้งมิ้งก็แล้วกัน คิดซะว่าเป็นสายเราแบบนั้น ส่วนตอนเนี้ยก็เต้นเอาสนุกเฉยๆ
ค่ะ พี่นานาเหรอคะ หญิงมาเปิดแล้ว เอิมหญิงจ๊ะ ขอโทษที่รบกวนทั้งที่เป็นวันหยุด คือจะให้ดูอะไรนี่หน่อยน่ะ
ค่ะ คุณน้าคะ มันสะพรึงมาก หนูคิดว่าเจ้าตัวก็ยังไม่รู้ตัวค่ะ
ในทันทีที่หญิงได้ยินเสียงมิวสิกในคลิปที่นานาเปิด เธอก็พอจะเดาได้ น่ะ นี่สรุปว่าเธอคนนี้คือพี่นิดจริงๆเหรอคะ ไม่สิ ทุกคลิปหล่อนสวยมาตลอด หมายความว่าหล่อนต้องเป๊ะก่อนออกโซเชียล แล้วถ้าเป็นแบบนี้แสดงว่า หล่อนต้องลืมใส่ฟิลเตอร์
หล่อนต้องลืมใส่ฟิลเตอร์ ฮ่าฮ่าเฮ้ย น่ะนี่มันคอมเมนต์หยอกหยอกๆหรือว่าเรื่องจริง นี่เรา เราลืมใส่ฟิลเตอร์งะงั้นเหรอ มาไม่จริงไม่จริง เดี๋ยวลองเช็คดูให้ดีก่อน เฮ้ย ไม่ได้ใส่จริงๆนี่หว่า มาไม่ใช่ฝัน ไม่ใช่ฝันด้วย แล้วต่อไปนี้ฉันจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน อืมขโมยชุดแก่ท่านไปใส่ฟิลเตอร์ ฟิลเตอร์นั้น เลยคืนสนองค่ะ
เอาน่าป้านิด ถ้าเขาจะรัก ลืมใส่ฟิลเตอร์ เขาก็รัก เรื่องนี้ก็เฮฮาปาจิงโกะตามเคย สอนให้รู้ว่าถ้าจะรักกันก็ขอให้รัก แม้ในยามที่ลืมใส่ฟิลเตอร์ หรือแม้กระทั่งฟิลเตอร์หลุดค่ะ ถ้าชอบนะคะก็อย่าลืมช่วยกันดันคลิปด้วยการกดไลค์กดแชร์ เปิดการมองเห็นค่ะ ส่วนทางด้าน เอฟ ซี ใหม่ที่ผ่านมาดูคลิปนี้แล้วชอบการนำเสนอของพี่ ก็อย่าลืม Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดการ์ตูนเรื่องถัดไปนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย